กระเทียมเถาเป็นไม้เลื้อย ต้องมีค้างหรือเถาเลื้อยให้ยึดเกาะ ดอกกระเทียมเถามีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ โรคอักเสบต่างๆ และลดไข้ มาชมดอกกระเทียมเถาสีชมพูอมม่วงหวานๆกันนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ดอกกระเทียมเถามีลักษณะเป็นช่อออกเป็นกลุ่มตามข้อต้นหรือโคนใบนะคะ ดอกกระเทียมเถาจะมีสีชมพูแรกๆเป็นสีขาวก่อนนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู และกลายเป็นสีม่วงเมื่อแก่จัด ออกเป็นกลุ่มเป็นช่อ จึงจะเห็นว่าในหนึ่งช่อจะมีทั้งสามสี ก็คือสีขาว สีชมพู และสีม่วง ซึ่งมองแล้วเป็นสีหวานๆค่ะ ซึ่งมักออกดอกมากในช่วงปลายฝนต้นหนาว วันนี้ที่ย่าย่าถ่ายก็คือเดือนพฤศจิกายนค่ะ อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาว ใกล้สิ้นปีแล้ว กระเทียมเถาต้นนี้ปลูกอยู่ที่ข้างๆบ้านค่ะ ตอนนี้ออกดอกสวย จึงอยากจะนำดอกมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กระเทียมเถาชอบแดดจัดทั้งวันนะคะ ควรปลูกในที่โล่งแจ้ง หรือไม่ก็ทำเถาเลื้อยขึ้นไปข้างบน ให้เขารับแดดเต็มที่ เขาก็จะออกดอกได้ให้เราได้ตลอดเวลานะคะ ปีหนึ่งออกดอกหลายครั้งค่ะ แต่จะออกดอกมากในช่วงหน้าฝนต้นหนาว ชอบดินร่วนปนทราย ดินร่วนซุยที่มีความอุดมสมบูรณ์ ใส่ปุ๋ยได้ทุกชนิดเลยนะคะ ทั้งปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยละลายช้า และแต่ความสะดวกของผู้ปลูก ขยายพันธุ์ได้หลายแบบ โดยที่นิยมก็คือการปักชำ ตัดกิ่งนี้นะคะ ที่มีความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร ไปปักชำลงในวัสดุปลูกก็คือขุยมะพร้าว ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันก็จะมีรากออกมา ก็นำไปปลูกในดินที่เราเตรียมไว้ ก็คือดินร่วนซุยที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนั่นเองค่ะ และเลือกที่ปลูกที่มีแสงแดดส่องถึงตลอดทั้งวัน เราก็จะได้ต้นกระเทียมเถาที่ออกดอกมีสีหวานอย่างนี้ให้เราได้ชื่นชมนะคะ ต้นนี้อยู่ข้างบ้านจะปลูกปนๆกับต้นไม้ชนิดอื่น อยู่ในกระถางค่ะ เป็นกระถางใบใหญ่ปากกว้าง สิบห้า นิ้ว พอวางไว้รากทะลุลงดิน ยังไม่ได้ถอดต้นออกจากกระถาง ก็ปล่อยให้เติบโตอย่างนี้ เราก็เติมปุ๋ยอยู่ในกระถาง และรอบๆกระถาง รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง หรือสัปดาห์ละ สองสาม ครั้ง ความชื้นพอสมควรนะคะ อย่าปล่อยให้ดินแห้ง ถ้าดินแห้งกระเทียมเถาก็ใบก็จะเฉา หากบ้านใครปลูกกระเทียมเถาแล้วไม่ค่อยออกดอก ให้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งที่แห้งออก หรือกิ่งที่แก่แล้วไม่ออกดอกให้ตัดออก หลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะ ก็จะเริ่มมีดอกให้เราได้ชื่นชมกัน กลิ่นของดอกและใบกระเทียมเถาจะมีกลิ่นฉุนคล้ายๆกระเทียมนะคะ กระเทียมเถามักจะไม่มีโรคค่ะ เพราะเขามีกลิ่นเฉพาะตัวที่ศัตรูพืชมักจะไม่เข้าใกล้ แต่กระเทียมเถาอาจจะตายเพราะเรานำโรคเข้าไปให้เขาเองนะคะ ก็คือการรดน้ำมากเกินไป และทำให้น้ำขังในกระถาง หรือน้ำขังในหลุมของต้นกระเทียมเถาเป็นเวลาหลายวัน ก็จะทำให้รากเน่าและกระเทียมเถาเฉาตายได้ค่ะ กระเทียมเถาแม้ว่าจะเป็นสมุนไพร แต่ปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนิยมนำมาใช้ด้านสมุนไพรกันนะคะ แต่ว่ายอดกระเทียมเถายอดอ่อน ใบอ่อน สามารถนำมารับประทานเป็นผักได้นะคะ และสารสกัดจากใบกระเทียมเถาที่มีกลิ่นคล้ายกระเทียม สามารถนำไปใช้แต่งกลิ่นอาหารได้ด้วย ก็จะมีประโยชน์หลาย ๆ ด้านในด้านสมุนไพรนะคะ แต่เราปลูกเพื่อความสวยงาม กระเทียมเถาก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่มอบความหวานให้กับบริเวณบ้านค่ะ กระเทียมเถาตรงนี้จะปลูกรวมกับต้นไม้อื่น ๆ ซึ่งอยู่ข้าง ๆ บ้านนะคะ เป็นพืชที่ชอบแดดทั้งนั้นเลย ต้นกระเทียมเถาและต้นไม้อื่น ๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เช่นต้นเยลลี่ ต้นสับปะรดตรงนี้ก็จะปลูกรวมๆกันในพื้นที่ที่ได้รับแดดเกือบตลอดทั้งวัน กระเทียมเถาจึงออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย